RESET การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับ on air ที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับ ทางช่อง 3 แล้วก็ดูได้ที่ไอชีอีเป็น VIP นะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้หลายคนเป็นห่วงเป็นใยมากเลย อาการท้องไส้
ใช่คือช่วงนี้ก็คือแพ้หนักจริงๆคุณพี่คือถ้าสมมติว่า
โอ๊ย
โอ้อาการมาเหรออาการมาแล้วเหรอ
ไม่ได้อาบน้ำหรือยังไง
ไม่ มัน
นานหรือยังคะอาการนี้เกิดขึ้นนานหรือยัง
อาการนี้น่าจะมาแบบสองเดือนกว่าได้แล้วครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา
ลมมันขึ้นใช่ไหม
คลื่นไส้แล้วก็พูดเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราค้นพบสาเหตุหรือยัง กินเยอะไม่เยอะไม่ได้ถ่าย
คือต้องบอกว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่ lucky in love แล้วก็ lucky in game มาก เพราะว่าณตอนนี้คือจริงๆเราต้องบอกก่อนทุกคนแก้ข่าวนะครับว่าเฮ้ยโกหกหรือเปล่า ไม่พูดเรื่องจริงหรือเปล่า หยิบแกล้งตัวเองหรือเปล่า คุยคนเดียวหรือเปล่าถ่ายเองนั่งตั้งกล้องหน้าหรือเปล่า ทุกอย่างคือไม่ใช่นะครับแฟนถ่ายให้จริงๆแล้วมีแฟนมา7 ปีที่แล้วแล้วเหมือนแบบก็หายกันไปพอหายกันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยให้หลังมาปีที่แล้วอะคือเรารู้สึกว่าเขาดูแลเราดีมาก แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า คือเขาเรียกอะไรอะเหมือนกลับมาแล้วมันดีกว่าเดิมมันหนูก็เลยตัดสินใจว่าโอเค คนนี้แหละอะไรเงี้ยแล้วเขาก็homework เราทุกวันจนเราป่องอะครับ
เอ้ยไม่แล้ว
ไม่เคยโกหก
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะ
ครับ คนเราเนี่ยนะทุกคนเวลาเราทำอะไรเราต้องมี manifest เราต้องมีความแบบว่าคิดให้มันเห็นภาพชัด คือการที่เราบางทีเราไม่ได้มีแฟนมานานอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยคอนเทนต์ไม่มีแฟนแบบอยากมีแฟนมากนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วนั้นเรามีแล้วแล้วกลายเป็นว่าวันนี้เรามีความสุขมากๆแล้วก็ โอ๊ย
เอาอีกละเอาอีกละ
อาการมาอาการมาเหรอมันร้อน
มีผลต่อเด็กจริงๆประมาณนี้ครับ
แฟนอยู่ไหนแฟนอยู่ไหน
อยู่สวิตเซอร์แลนด์ครับไปทำงาน เขาไป คือต้องบอกว่าที่เราไม่ให้เขาออกมาให้ทุกคนเห็น เพราะว่าเขาเป็นคนที่introvert หนึ่ง introvert สองเป็นคนที่คุยไม่เก่งสามเป็นคนที่เหมือนว่าเขาเป็นคนที่ เขาเป็นแบบนักธุรกิจด้วยครับ อุ้ยนักธุรกิจ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ก็เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาเป็น feel แบบว่าเขาก็ทำงานเขาก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ย ทำไมคุณพี่เงียบกันจังเลยคะดูไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับหนูเลยอะ
แสดงว่าตอนนี้เราไม่โสดแล้ว
ไม่โสดแล้ว ใช่
แสดงว่าหนุ่มๆที่เข้าคิวใดๆนี่คือไม่แล้ว
คือ ถ้าสมมติว่าหนูเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวหนูจะตอบว่าจีบไม่ได้แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าสวมหัวโขนอีกอันนึงเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ยเราสามารถที่จะมีแฟนเพิ่มได้หรือว่าแบบเออแฟนเราไม่สนใจแล้วก็มีคนอื่นไปเลยอะไรเงี้ย ก็จะตอบว่าเข้ามาจีบได้ทุกช่องทางเหมือนเดิม
โอ้ก็ยังเปิดอยู่เนาะทั้งที่ท้องด้วย
ก็ยังเปิดอยู่ถ้าเราเป็นหัวโขนนั้นไงครับ แต่หัวโขนแรกคือเรารักเพราะรักลูกของเราแล้วก็รักแฟนเรามาก
ทุกวันนี้
ถือเคล็ดมากถือเคล็ดมากตอนนี้ก็พยายามที่จะ ดื่มน้ำให้เยอะแล้วก็พยายามนั่งสมาธิเพื่อให้ตัวเองมีสติ
เออ เออ
ในการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นคนที่เวลาพูดอะไรจะได้ดูไม่โป๊ะ
เออแล้วทุกวันนี้คือคิดว่าตัวเองมีสติแล้ว
กึ่งกึ่งแล้วกัน คือเราเดินทางสายกลางก็ไม่ได้มีสติมากแต่ก็ไม่ได้รู้ไม่ได้เป็นแบบว่าเพ้อเจ้อมาก
โอ้เนาะอ๋อเนาะเออไม่มากอะเนาะ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
แต่เราเขารู้อย่างว่าเรามี
ทางนี้รู้สึกดูชอบมากนะครับทำการบ้านกันมาดีมากจริงๆ
แต่เราเขารู้หรือยังว่าเรามีอาการอะไรแบบเนี้ย
เขาทราบ
ได้ทราบไหม
รู้ครับรู้เขาทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าเรามีอาการทางบ้างแบบ กระบวนความคิดที่เราบางทีเราคิดไม่ได้เป็นขั้นเป็นตอนมากบางทีเราพูดอะไรไปหรือบางทีเราพูดออกไปบางทีคนอาจจะไม่เชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราพูดมันคือความจริง
สมอง อ๋อสมอง
ครับผม
อ่ะแล้วเพื่อนๆแบบเจดใครอะไรเนี้ยพอรู้ว่าเราตั้ง
เจดเห็นแล้ววันนั้นเจดเจอแฟนแล้ว
อ่า
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแล้วก็เพื่อนหลายๆคนก็เจอแล้ว ได้ดีมากได้ดีมากเพื่อนๆคือเวลคัมมากแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้แหละอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเรา
เอาแล้วเพื่อนๆเราเขาเตรียมตัวกับการที่จะมีหลานคนแรกนี้ยังไงบ้างเออ
รับขวัญหลานยังไง
จริงๆจริงๆแล้วเพื่อนๆเตรียมตัวกับเรามากกว่าครับ คือไม่ได้เตรียมตัวคือต้องผ่านเราไปก่อนถึงจะเป็นหลานได้อะไรเงี้ยเขาก็ให้กำลังใจว่าแบบเอ้ยอาจจะมีอารมณ์สวิงแบบบางทีหนูหงุดหงิดนะพี่ถามอะไรบางทีหนูหงุดหงิดนะแต่ว่า
อ่า เอามาสิมา
สวิง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันบางทีมันสวิงมากๆจริงๆอะครับ
ก็คือเด็กในท้อง
เด็กในท้อง
ใช่
มันมีแบบฮอร์โมนมันเปลี่ยน
ฮอร์โมนมันหลั่งบางทีมันร้อนบางทีมันจะกีอ้าย
อะ
ร้อนก็พูดออกมาเลยบางทีเราไม่ได้แบบว่าคือ
พี่น้องตกใจ
ใช่ขอโทษครับพี่
แล้ว
บางทีเราก็เหมือนแบบบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้
อันนี้ได้บอกเฟิร์น
สาวเพศยังสาวเพศยัง
ยังไม่ได้ซาวเลยเพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะไปลุ้นอีกทีหนึ่งตอน9 เดือน
โอ๊ย
เฟิร์นให้อะไรเป็นของขวัญรับขวัญหลานใบเฟิร์นให้อะไรรับขวัญหลาน
ลุ้น อะไรนะครับ ใบเฟิร์นให้เป็นการโทรหาแล้วก็ให้กำลังใจ ว่าแบบว่าเฮ้ยมึงมีสติบ้างนะทำอะไรอ่ะคือบางทีเรา ยึดในพื้นฐานของความเป็นจริงบ้างแล้วก็บอกเฮ้ยนี่เรื่องจริงทั้งหมดนะอะไรอย่างเงี้ยนางก็เหมือนแบบนางก็พูดประมาณเนี้ยครับ
เรารู้สึกยังไงที่เราอุตส่าห์พูดความจริงแต่คนก็ไม่เชื่อเราอ่ะเออ
หนูท้อนะ บางทีเหมือนโชคชะตาเราก็เหมือนแบบเขาจะยัดเยียดให้เราไม่มีให้ได้เลยหรออะไรเงี้ยคือเราก็พยายามที่จะทำพิสูจน์ตัวเองว่าเรามีจริงๆนะแล้วล่าสุดเราลงคลิปก็เห็นเริ่มเห็นหัวเขาเริ่มอะไรแล้ว
ฮอร์โมนสวิงฮอร์โมน
เป็นผัวแล้วเนาะ
เห็นหัวเลยเหรอ
ไม่ใช่หัวหมายถึงว่าเห็น หัวแฟนโทรมาเพราะนางกำลังจะขึ้นเครื่องไงอะไรเงี้ยคนก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยเริ่มสับสนว่าจริงหรือไม่จริงไม่ต้องสับสนเรื่องจริงทั้งหมดเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปแล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราก็จะมาโกหก ท่านผู้ชมอีกอะไรเงี้ย
แล้วอย่างเวลาเราพาผู้ชายเข้าบ้านอะไรเขา
ยังอีก ยังถามอีกอะไรนะครับ
เวลาเราพาแบบเพื่อนผู้ชายเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขา
แฟนเราก็หึง
ตึงตังยังไงอะ
ล่าสุดน้องเออร์วินแอตลาสเข้าบ้านโกรธกันไป3 วัน
โอ้
โอ้ย
ผัวเขาก็หึงเออร์วิน
ถึงหนูค่ะ โกรธกันไปแล้วล่าสุดไปเจอกับแบบคุณคนที่เราชื่นชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนแบบว่าไปถ่ายรูปคู่เขาแล้วก็ไปแบบว่าไปแบบไปเหมือนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกไม่โกรธตอนหลังส่งมาบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่โอเคนะลบได้ไหม หนูก็บอกว่าเฮ้ยแต่เราเป็นชื่นชอบเขาแบบเป็น FC อะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยนางโมโหเลยทะเลาะกันเนี่ยเข้าวันที่2แล้วก็ยังไม่ได้คุยกันแต่ไม่รู้ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวนุ่นต้องกลับไปเคลียร์ก่อน
เลิกไหม
หมายถึงเลิกไปอย่างเงี้ยเหรอคะ ก็คิดว่าในอนาคตก็อาจจะดีขึ้นเพราะช่วงนี้ก็ทานยาด้วยร่วมด้วย
คนนี้เป็นคนไทยหรือต่างชาติคะ
คุยบอกไม่ได้เลยอะครับ เอาไปว่าเป็นลูกครึ่งแล้วกัน
ครึ่งอะไร
เป็น
ย้ำได้ไหม
หนุ่มตีแล้วกันครับ
ตี
อันนี้คือคบกัน7 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ตรงสเปคเราเลยไหม
ใจเย็นครับคนละคำถามนะครับอะไรบ้างนะ
อันนี้คือคบกัน7 ปีแล้วใช่ไหมคะ
คือเคยคุยแล้วก็คบกันมา7 ปีแล้วก็หายกันไปแล้วช่วงให้หลังปีให้หลังเนี่ยมาก็ค่อย
ปีให้
ให้หลังมาค่อยจะแบบว่าจริงจัง
เรียกว่า return อย่างเงี้ยหรอคะ
อาจจะเป็นแบบนั้นได้ครับ
เราถึงกลับมา return อีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีใครแล้วหรือยังไง
เพราะว่าพี่ไม่สัมภาษณ์คนอื่นแล้วหรอครับ คือกลับมา return เพราะว่าเขาเต็มที่กับเรามากๆจริงๆแล้วเขาก็เหมือนแบบดูแลเราดีมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนได้เติมเต็มกับสิ่งที่เราขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางเรื่องเราก็คุยกับที่บ้านไม่ได้แล้วก็ปรึกษาเขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนห่างให้รู้สึกคิดถึงกัน
ถูกประมาณนั้นหนูก็แบบ หนูก็รู้สึกดีนะเหมือนแบบเราก็รู้สึกเราโหยหาด้วยแหละ
การกลับมาครั้งนี้มันต้องปรับตัวกันเยอะไหมคะ
ปรับจูนกันจริงๆไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเหมือนเราหายกันไปเหมือนเราไปใช้ชีวิตของกันและกันมาแล้วกลายเป็นว่าเหมือนเราใช้ชีวิตมาอีนั่นรู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีแล้วเรามาเจอกันตรงกลางแล้วกลายว่าทุกอย่างมันกลมมากมัน happy มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาว่ายังไงกับการที่เราแบบเป็นสเปคเด็กสาวทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ย
สเปคเด็กสาวทั้งประเทศเหรอคือณตอนนี้พอเรามีแฟนแล้วเราเริ่มแบบแพ้ตักแพ้ท้องหรืออะไรเงี้ยเด็กสาวยังจีบอยู่เลย
อ๋อ
ใช่ต้องบอกน้องว่าพี่มีสามีแล้วแล้วพี่แบบว่าไม่สามารถที่จะคบเพศหญิงได้จริงๆเพราะว่าเรายืนหยัดมากว่าเราชอบผู้ชายจริงๆนะครับก็ไม่ได้แบบว่าไม่อยากให้ความหวังใครแล้วก็รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำพี่ไม่เคยหวังผลตอบแทนแล้วพี่ไม่อยากให้คนมารู้สึกไม่ดีกับพี่เพราะฉะนั้นนะเลิกชอบพี่เถอะเพราะว่าพี่เป็น ผู้หญิงเหมือนน้อง
ไม่แล้วอันนี้คือเราอันนั้นไอ้ตรวจได้แล้วว่าท้องไม่ใช่ท้องลม
แม่อ่ะแม่มาจับดูอ่ะ
มีเสียงหัวใจด้วย
จับจริงๆจับดูตรงนี้ดูตรงนี้ทุกคนดู
ตึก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 โอ๊ย
เอ้ย น้องดิ้นแล้ว
ใช้เท้าถีบ อยากออกสู่โลกภายนอก
2 เดือนเท้ายังไม่โตลูก
ไม่เริ่มมาแล้วแม่อันนี้
มาแล้วเหรอ
ท้องแบบใหม่
เข้าไปนะ
ท้อง AI ครับ
อีกนานไหมคะจึงจะเปิดอีกนานไหมถึงจะเปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อีกนานไหม
หมอดูบอกว่าหลังวันเกิดขึ้นเกิดเดือนมิถุนายนเดี๋ยวรอดูว่าหลังวันเกิดจะมีฤกษ์ในการเปิดตัวเขาไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ดูข้างขึ้นข้างแรมแล้วอาจจะได้แต่เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังด้วยอะไรเงี้ย
เป็น safe เหรอว่าถ้าเปิดก่อนจะเลิกกันหรืออะไรอย่างงี้ไหมกลัวไหมกังวลไหม
คือกลัวจะมีปัญหาแล้วเดี๋ยวเลิกกันแล้วเดี๋ยวกลายเป็นว่า ไม่อยากเป็นแม่ม่ายคืออยากมีคนที่แบบมีเด็กมีครอบครัวที่สมบูรณ์
มันมีหลังจากนี้ต้องเลิกทำงานแล้วนะ
อะไรนะครับ
หลังจากนี้ต้องเลิกทำงานนะ
ไม่เดี๋ยวขอ
อุ้ยไม่เลิกทำงานไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นคนรักในทำงานมาก
ท้อง
แล้วพ่อแม่เราว่ายังไงอ่ะ
ใช่คุ้มครอง การมี
หรอครับ เลิกทำงานนานไหม
ต้องอยู่บ้านเลยไม่ต้องทำงานหากินอะไร
ต้องอยู่บ้านแล้วนะ
ต้องเลยนะ
แล้ว
แล้วเอาอะไรทานนะครับ พี่
บอกแม่ยังเรื่องเนี้ยที่เรามีกำลังมี
บอกแล้วแม่ตกใจเหมือนกัน แล้วก็แม่เรียกสินสอดไปแล้ว ล่าสุดที่ลงคลิปไปให้ดู แม่เรียก200 ล้าน
โอ้ยเลิกเถอะ
พร้อมไหมฮะ ถ้าฝั่ง
ผู้ชายงงเลยอ่ะ พูดอะไรนะครับ
มันฝั่งผู้ชายพร้อมไหมเรื่องสินสอดอะไรเงี้ย
ทางเขาก็ไม่เขาบอกเขาไม่ติดอะไรนะ เราก็แบบว่า มหาราณีหรือเปล่าในอนาคต ฝาก RESET การเกิดใหม่ของดวงดาวด้วยนะครับ วันที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับ ทางช่อง 3 แล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI ดูได้เต็ม ๆ เลย ขอบพระคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ ที่มางาน RESET ของเราในวันนี้และขอบคุณทุกคนมากที่ให้ความสนใจในการ talk วันนี้นะครับขอบคุณพี่ๆมากนะครับขอบคุณมากๆนะพี่นะขอบคุณ
คนไทยไปเรื่อยเนาะ โอ้ย
อย่าดมไหมอย่าดมไหม
หนูมี
อย่าดมเตรียมมาด้วยแต่พับมาเองด้วยเหรอ
โอ้ย
อันนี้ยาดมนะครับ ไม่ใช่ยานัดนะครับยาดมนะครับไม่ได้เป็นอะไร ขอบคุณทุกคนมากนะครับพี่ๆ
ถ่ายรูปก่อน
แต่มีแฟนคือเรื่องจริงใช่ไหมที่จะพาดหัวพาดหัวไม่ได้เลย
เราต้องพาดหัวว่าอะไรวะ เราต้องพาดหัวว่าอะไร
ทั้งหมดได้เลย
แฟนมันก็ไม่มีจริง
มีจริง
มี
จริงใช่ไหมที่จะพาดหัว
เปิด
เดี๋ยวชาวเน็ตเขามาด่าว่าพาดหัวมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยอ่ะ
ก็พาดหัวว่า ลองคิดดูซิว่าจริงไม่จริง